เอาอีกแล้วนะครับเกิดขึ้นอีกแล้วทีมงานผู้ตัดสินของอังกฤษครับออกมาขอโทษไบรตันในเกมเมื่อคืนนี้ครับตัดสินผิดพลาดว่าจังสั้นนะครับเอาอีกแล้วนะจ๊ะโอ้ล่าสุดทีมงานผู้ตัดสินของอังกฤษครับติดต่อไปขอโทษไบรตันนะครับหลังยอมรับที่ผิดพลาดไม่ได้แจกจุดโทษให้กับไบรตันเลยในเกมที่แพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อคืนนี้สองประตูต่อหนึ่งนะครับผิดพลาดมหันต์เลยนะครับ ไบรตันเนี่ยพยายามฟ้องผู้ตัดสินว่าควรได้จุดโทษในช่วงครึ่งหลังจากจังหวะที่ฮอยเบียร์เนี่ยเข้าสกัดช้าทำให้คาโอรุมิโตมะครับล้มลงในกรอบเขตโทษตอนที่สกอร์ยังเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งทางด้านผู้ตัดสินในเกมนี้คือสจวตแอดเวลนะครับไม่ได้เป่าให้เป็นจุดโทษแล้วก็ วี อาร์ ก็ดูภาพช้าอย่างรวดเร็วมากๆแต่ไม่ได้แจ้งอะไรให้กับผู้ตัดสินก่อนที่สเปอร์ครับจะมาได้ประตูคว้าสามแต้มไปครองนะครับในเกมเมื่อคืนนี้ กุนซืออย่างโรเบโตเดเซบี้กุนซือของไบรตันครับไม่พอใจกับการตัดสินเป็นอย่างมากและการพูดคุยหลังจากนั้นที่ฮาวเวิร์ดเว็บหัวหน้าผู้ตัดสินยอมรับว่าจังหวะนี้ควรจะเป็นจุดโทษคือต้องบอกว่าทางฮาวเวิร์ดเว็บเนี่ยสัญญาไว้ในตอนเข้ารับตำแหน่งก่อนหน้านี้นะครับว่าจะมีการพูดคุยและมีความโปร่งใสมากขึ้นซึ่งเขาจะแวะไปหลายๆสโมสรนะครับรวมถึงเปิดช่องทางในการสื่อสารอีกด้วยครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นครั้งที่สามในฤดูกาลที่แล้วที่สมาคมผู้ตัดสินของอังกฤษครับขอโทษไบรตันนะครับโดยครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่เดวิดคูดผู้ตัดสินในสนามครับแล้วก็นีลสวาบริกเนี่ยคนคุม วี อาร์ ตัดสินใจไม่ไล่ฟาบินโยออกในจังหวะที่ฟาวใส่อีแวนเฟอร์กูสันนะครับในเกม เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ครั้งที่สองนั้นเป็นจังหวะที่ประตูของเอสตูปิยานครับถูกริบไปอย่างไม่ถูกต้องครับในเกมเสมอกับคริสตัลพาเลซเนื่องจาก วี อาร์ ตีเส้นล้ำหน้าผิดคนนะครับในระหว่างที่เช็คภาพช้า สุดท้ายต้องบอกว่าความพ่ายแพ้ทำให้ไบรตันในครั้งนี้เนี่ยอยู่อันดับเจ็ดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับตามหลัง top four อยู่สิบคะแนนและยังมีเกมในมืออยู่อีกนัดหนึ่งนะครับอือหือต้องมาตามจริงๆครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป ผู้ตัดสินของอังกฤษทำผิดพลาดอีกแล้วครับสุดท้ายก็ได้แค่นี้เลยครับออกมาขอโทษนะครับอือ แต่มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วไงครับโอ้โหเกมเมื่อคืนนี้ก็เป็นประเด็นอีกแล้วก็ไบรตันครับได้รับคำขอโทษจากสมาคมผู้ตัดสินเป็นครั้งที่สามแล้วในครั้งนี้ครับใส่หัวกันยาวๆไปเลยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม